สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาคุยผมจะมาคุยเรื่องข่าวประเด็นเรื่องนักท่องเที่ยวไทยนะครับ ที่ได้ขับรถตู้ได้ขับรถไปเที่ยวที่ฝั่งที่ประเทศลาวนะครับ ที่สปป.ลาว แล้วก็ไปถ่ายรูปที่ที่ข้างข้างประตูชัยนะครับ ของเวียงจันทน์เนาะเขาก็ไปจอดรถอยู่ริมถนนแล้วก็นั่งอยู่บนรถตัวเองอะเนาะแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายรูปว่าเออเนี่ยได้มาเที่ยวที่ประเทศลาวแล้วนะนะครับ แต่ว่าแคปชั่นในการที่พี่เขาเอาไปโพสต์ใน Facebook อะครับ ก็คือพี่เขาโพสต์ว่าเออเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอยนะครับอ่าเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอย แล้วก็เลยมีเกิดเป็นเหตุว่าเอ่อพี่น้องชาวลาวที่ไม่เข้าใจนะครับ ไม่เข้าใจเรื่องวิธีการใช้ภาษาของไทยอะเนาะก็พี่น้องชาวลาวบางคนก็เข้าใจว่าเออเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอย เหมือนกับเข้าใจว่าพี่พี่คนไทยคนนี้ครับเขาไปพูดว่าเออถนนของเวียงจันทน์เนี่ยขนาดเล็กเท่าปากซอยเท่าซอยของถนนของไทยแบบนี้นะก็เลยมีการมาต่อว่าแล้วก็โมโหเนาะซึ่งมันเป็นการเข้าใจผิดนะครับ อย่างคำพูดที่ว่าก็แค่ปากซอยที่คนไทยใช้กันอยู่นะครับมันมันไม่ได้พูดถึงว่าขนาดของถนนเล็กใหญ่หรือซอยเล็กซอยใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าคำพูดเนี่ยมันเป็นมันเป็นวลีสำนวนนะครับ เปรียบเทียบเนาะคือเขาเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องขนาด แต่เขาเปรียบเทียบพูดถึงระยะทางนะครับคือคือสำนวนก็แค่ปากซอยมันจะเป็นคล้ายๆว่า อย่างเราบ้านเราเนาะออกไปปากซอยหน้าบ้านเราอะ่ะเราก็ถือว่าเราก็คิดว่ามันใกล้เนาะระยะทางจากบ้านเราไปหน้าปากซอยของบ้านเราเองอ่ะเพราะว่าเออเราก็คงจะผ่านทุกวันอ่ะหน้าปากซอยอ่ะวันละหลายหลายรอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแค่นี้เองหน้าปากซอยไม่ไกลอย่างนี้นะครับมันก็เลยกลายมาเป็นวลีสำนวนว่าใกล้แค่หน้าปากซอยนั่นแหละคือความหมายที่พี่คนนี้เขาจะพูดก็ที่เขาจะบอกก็คือว่าเอ้ยคนไทยมาเที่ยวเวียงจันทน์อ่ะก็แค่หน้าปากซอยใกล้ๆอะไรแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าแค่หน้าปากซอยเอ่อแค่ปากซอยโอ้ยถนนเวียงจันทน์เล็กเท่าปากซอยอย่างนี้ไม่ใช่นะครับก็คือความหมายมันจะผิดกันไปเยอะเลยนะถ้าถ้าว่าถ้าเอาไปเทียบเป็นว่าเป็นขนาดอันนี้เนาะก็กลายเป็นว่าพี่คนนี้จะไปดูถูกประเทศเพื่อนบ้านอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วมันเป็นสำนวนอย่างที่ว่าก็คือ ไม่ไกลนะมันมันแปลว่าเออใกล้นิดเดียวไม่ไกลหรอกอะไรเงี้ยมาเที่ยวกันได้ก็ เป็นมันเป็นประเด็นกันอยู่ในโลกออนไลน์เนาะผมก็เลย เอามาคุยถึงพูดถึงกันนะครับว่าเออนี่นะมันมันเป็นการความเข้าใจคลาดเคลื่อนในเรื่องของภาษานะครับ คืออย่างพี่น้องไทยลาวก็ พี่น้องชาวลาวบางคนก็คืออ่านภาษาไทยออกเลยนะครับอ่านภาษาไทยออกเขาเขียนยังไงก็อ่านออกแต่บางครั้งบางบางตอนบางทีมันมีคำบางคำที่มัน ประโยคบางประโยคที่มันไม่ได้ใช้คำแบบแปลตรงไปตรงมาตรงตัวแบบนี้เนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือเข้าใจความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับ ก็เลยจะมาอธิบายไว้ในคลิป มาคุยในคลิปเนาะว่าจริงๆแล้วพี่เขาไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปดูถูกอะไรนะครับก็คือ พี่พี่เขาก็มีทัศนคติที่ดีในการไปเที่ยวประเทศลาวด้วยนะครับจากเท่าที่ได้ข่าวมานะครับ ก็เลยเออ เอามาเอามาอธิบายไว้ในคลิปผมนี้ด้วยแล้วกันเนาะเผื่อจะมีเพื่อนๆ พี่น้องชาวลาวได้เข้ามารับชมนะครับก็จะได้ ฝากไปไปบอกเพื่อนๆนะครับว่าว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรนะครับมันไม่ได้เป็นคำดูถูกเหยียดหยามอะไรนะครับเขาพูดแค่ว่าเออ มันใกล้นะครับมันไม่ไกลหรอกครับไปเที่ยวเวียงจันทน์หน้าปากซอยอะไรเงี้ย <laughs> เพื่อเพื่อเป็นการ เอ่อ แก้ไขความเข้าใจที่ไม่ตรงกันเนาะ ครับ ก็ ผมก็เอามาคุยกันสั้นๆเนาะสำหรับคลิปนี้ ยังไงก็ถ้ามีเพื่อนๆคนไหนเข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe ช่องผมก็รบกวนช่วยกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ